เชิญครับมานั่งพักรอเข้าอุโมงค์ก่อนครับ
นั่งพักก่อนครับ
นั่งพักรอเข้าอุโมงค์ก่อนนะครับ
นะ
เสียแป้งอยู่แถวนี้ก็เสียแป้ง
ไปลึกเดียวก็ไปดูได้
ดีค่ะ
ระวังหัวนะครับ ระวังหัวนะครับ
ระบายอากาศมั้ง ต้องเขาส่งระบายอากาศนะ มันไม่มีอากาศนะ
ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นไปทางออกของอุโมงค์แล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคะ
เขาเขียนว่าไง
เอาไกด์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ
ไกด์ก็ไม่เคยมา
เอาคิดเองแล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อน
ไกด์ดูดิ
ให้ไกด์ขึ้นไปก่อน
ไกด์ก็ไม่เคยมา
ผมก็มาได้แค่นั้น
นี่ไงรูดราวลงไปเลย
ผลเถาวัลย์ก็ได้นะ
เป็นทาซานไหม
ทางเดินเดี๋ยวจะเข้าพลาด
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวได้หายใจยาวครับ
ไม่ใช่มัวแต่คุย
พอมีกล้องเราต้องทำเป็นแบบแข็งแรง
เดี๋ยวมองกล้องเพลินก้าวพลาด
แข็งแรงแค่นั้น
ครับขณะนี้เรากำลังจะ ชมสวนดอกไม้หมื่นบุปผานะครับ ที่เบตงยะลาครับ กำลังจะออกรถแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครบแล้วคันนี้ครบแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มแล้วคันนี้เต็มแล้ว
มาแล้วดู
รถเยอะแยะ เป็นหมื่นบุปผาเลย ตอนนี้นะครับเรากำลังเที่ยว สวนดอกไม้นะครับเขาเรียกสวนหมื่นบุปผานะครับเป็นสถานที่เที่ยวในอีกแห่งหนึ่ง นะของ เบตงแห่งนี้นะครับเพราะว่า เขาจะ บูรณะมาเพิ่งเสร็จเนี่ยแล้วพอดีชุดเราเข้ามาผมไม่รู้นะครับข้างในมีที่พักบรรยากาศเหมือนดอยแม่สลองเลย นะครับห้องหนึ่ง750 บาทก็ไม่แพงนะครับ นะฮะอันนี้เนี่ยมีจุดดอกไม้หลายๆจุดแล้วก็เนี่ยถ่ายรูปกันได้เลยนะครับเนี่ยสวนหมื่นบุปผานะครับ แล้วก็มี ต้นไม้ต่างๆสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถราง เข้าไป ชมข้างในนะครับเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆพบกับคุณเอ็ดดี้นะฮะเอ็ดดี้
เอ็ดดี้
มอร์ฟี่เป็นฝ่ายที่
สบาย
เก็บภาพนะครับเดี๋ยวพบคุณเอ็ดครับ
เอ็ดดี้คอฟฟี่ <laughs> ถึงแล้ว ออกนี้ออกนี้ออกนี้ลงนี้ครับลงนี้เลยครับ
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นที่ เมืองเบตงนะครับเมืองเบตงแห่งนี้นะครับนี่เรายืนอยู่บนเหนืออุโมงค์มงคลฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ในเมืองของเบตง นะครับเพื่อขึ้นมาชมสนามกีฬา สนามกีฬาเดี๋ยวอีกสนามกีฬา okbetong ซึ่งสักครู่เราจะไปตอนนี้เรามาถ่ายรูปมือนะครับมือเนี่ยฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะ ถ่ายรูปเก็บกันนะครับตอนนี้นะฮะ ทะเลหมอกตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับคิดว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย แน่นอนเลยพรุ่งนี้เช้านี่ทะเลหมอกจะต้องเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกมาทำให้ บรรยากาศมันเกิดหมอกขึ้นมานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะครับ
นะครับร้านนู้นนะครับ ครัวเปาะนะครับอาหารฮาลาลนะครับอาหารฮาลาลเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกัน